เรียกว่าชีวิตรับจ้างนะครับ มีคนมาถามโค้ชหนึ่งบ่อยเหมือนกันนะครับว่า เราจะรู้ได้ไงครับว่า เราจะต้องทำงานประจำเราจะต้องเป็นลูกน้องเราจะต้องเป็นลูกจ้าง หรือเราจะทำธุรกิจส่วนตัวครับวันนี้โค้ชหนึ่งนำเสนอเขาเรียกชีวิตรับจ้างหรือลูกจ้างหรือคนที่รับเงินเดือนนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่า คนที่มีชีวิตรับจ้างจะจนนะครับเพราะรับจ้างที่ระดับสูงหมายถึงเป็นผู้บริหาร ก็สามารถร่ำรวยได้นะครับไม่จำเป็นต้องจนนะครับคำว่ารับจ้างเดี๋ยวมาดูซิว่าหน้าตาของคำว่าชีวิตรับจ้าง รูปแบบของเส้นจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่เส้นชีวิตนะครับ จุดสังเกตนะครับ พอเส้นชีวิตวิ่งมานะครับ ประมาณสักก่อนนะครับถึงกลางของเส้นนะครับชีวิต ก็จะมีเส้นแตกออกมา เส้นนี้แตกลงมานะครับและตอนปลายเส้นกระดก กระดกขึ้นนะครับจะกระดกขึ้นมากหรือเล็กน้อยก็ได้แต่ต้องกระดกขึ้นนะครับ ไม่ใช่แตกลงแล้วเป็นเส้นตรงนะครับถ้าแตกลงแล้วเป็นเส้นตรงจะมีความหมายอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้แตกลงและตอนปลายกระดกขึ้นนะครับ บางท่านนะฮะที่ให้ความหมายคำว่าชีวิตรับจ้างกระดกมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่นี้โค้ชหนึ่งได้มือตัวอย่างนะครับ ซึ่งให้ความหมายเช่นเดียวกันคือชีวิตรับจ้างเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหน เส้นนี้ชีวิตนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้เป็นจุดที่สำคัญที่ให้ความหมายคำว่าชีวิตรับจ้าง นี่นะครับไล่ลงมา และตอนปลายกระดกนะครับ อันนี้ความหมายจุดนี้เป็นจุดสังเกตที่สำคัญมากนะครับ ต้องกระดกขึ้นนะครับจะมากจะน้อยก็ให้ความหมายคำว่าชีวิตรับจ้างแต่ถ้าปลายเป็นเส้นตรงจะไม่ใช่ความหมายแบบนี้นะครับอันนี้ต้องต้องสังเกตนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่มีเส้นดังที่โค้ชหนึ่งได้เขียนนะครับรูปแบบหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับช่วงชีวิตนะครับก็ต้องมีคำว่าชีวิตรับเงินเดือนชีวิตรับจ้างนะครับจะรับจ้างหรือรับเงินเดือนตั้งแต่เงินเดือนน้อยปานกลางถึงเงินเดือนมากก็ให้ความหมายคำว่าชีวิตรับจ้างครับ แต่บางคนอาจจะถามว่า ถ้ามีเส้นแบบนี้ต้องรับจ้างไปตลอดชีวิตหรือเปล่า ก็ต้องดูบริบทของเส้นอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเส้นอื่นสามารถ มีเส้นที่ให้ความหมายว่าประกอบธุรกิจได้หลังจากเป็นลูกจ้างไปแล้วก็มีโอกาสครับเพราะฉะนั้นในลายมือนะครับ มันมีเส้นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีรูปแบบความหมายค่อนข้างดีเทลนะครับแต่แน่นอนว่าถ้าใครมีเส้นสรีระแบบนี้ ช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตต้องรับจ้างรับเงินเดือนแน่นอนครับ